โลกร้อน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เมื่อโลกร้อน ร้อนจนเกินต้านทาน อากาศแปรปรวน เข้าขั้นวิกฤต สู้กลับทุกสภาวะ ด้วยสีเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิล ที่มีทั้ง Ceramic Cooling และ Diamond Bond Technology กันความร้อน ลดการใช้พลังงาน ลดโลกร้อน คงความสวยทนนานกว่า สิบห้า ปี ปกป้องขั้นสุดด้วยเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิล เย็นจริง ทนจังในถังเดียว